นี่นี่ครับไอ้ไหม พูดล่ะโอ้ยมีอ่อนข้นบาดนี่พี่น้อง บาดบาด เออนี่คือกันทักทายกันครับ เนี่ย
มารอบแรกก็เจอไหมครับ
บ่ธรรมดาเนาะเสียอดอีกแล้วครับ หนังเพิ่นก็ลงคล้องให้เลยครับผม ยังนอกบัดนี่ หามเอ้ยมาขี่น้ำมือเดียว เป็นยังหมอ เมื่อกี้น้ำมือเดียวสตาร์ทบ่ติดพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับกับภูมิวโชต Official อีกแล้วครับมื้อนี้ ผมนะครับภูมิวโชต Official นะครับก็จะมาถ่ายคลิปนะครับ การจกดินครับผม การจกดินอ่ารถแมคโครนะครับ ก็ขอเป็นพูดภาษากลางภาษาลาวบ้างนะครับ กันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่ารถแมคโครนะครับด้านนู้นก็จะเป็นรถหกล้อนะครับ หกล้อแล้วก็สิบล้อสามคันนะครับอาจจะหน้าบวมหน้าเบืมนะครับเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นคลิปอันนั้นนะครับ ก็จะพาเดินชมไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ นี่คือทางเราแจะมานะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ ติดต่อรถแมคโครติดต่อ หกล้อได้หมดครับ มาผมได้ โอ้โห ครับ เดี๋ยวอีกกำลังยางมาเอารถไปเทเออไปเอาดินครับ ถ้าผมเจ้าของให้เพิ่นกับ เพิ่นกำลังมาตรวจสอบเนาะครับทำยังไงมันยังไงมาสั่น เพิ่นก็สิบอกตัวครับเนาะ อันนี้ก็สองคันสองคันครับ จะอาเสียเซลเอ้ยรถรถไออาร์อยู่เดี๋ยวบอก คุณครับ จบละ เห็นไหมครับเนี่ยกำลังเริ่มจกเลยครับ เสียอิทถอยชำนาญนะครับ ถอยได้แบบชำนาญ นี่ครับผมกำลังจกครับ เจ้าของให้โอเคไหมครับ <laughs> เจ้าของให้โอเคป่ะครับ โอเคโยนป่ะครับโอเคนะครับผมครับสองคันเพิ่นกำลังยางมากครับ โอเคนะครับ ทางนี้กำลังถอยเข้าไปถอยเข้าไปถอยเข้าไป กึบกึบกึบ ครับ มาแล้วครับรอบนี้ ได้ไม่ได้ครับเมื่อกี้ก็ไปจัดสามซ่ามาครับ โอ้ เอง คนธรรมดา จัดเข้าไปจึ๊บเนี่ย เนี่ยครับ จบอีกแล้วครับ สักลงไป เอามันเลิกๆเนี่ย ต่อที่วันสามคันนะครับอีกคันหนึ่งไม่รู้เหี่ยไปไหนครับ อยู่ไหนก็แล้วแต่ครับ <laughs> เพราะผมมาถ่ายคลิปเฉยๆนะครับ คนขับแมคโครตรงไหนเพิ่นอยากอายกล้องนะครับเพิ่งส่งแล้ว นี่ครับ ครับสามคัน ไปครับ ทีนี้เราไปขึ้นขึ้นในรถ ขึ้นรถนะครับไป ไปกันเลยครับรถเสียอีทกำลังมาครับ วอน เสียอีทสิบล้อหกล้อซิ่งครับ บูขึ้นกันครับมีสองคันมีหลายคันครับ มีทั้งหกล้อมีทั้งสิบล้อครับแต่ผมสิไปขึ้นหกล้อนะครับเพราะว่าผมขี่คันนี้มาแล้วเรียบร้อยวันนี้จะไปขึ้นหกล้อคันนั้นครับฝุ่น ฝุ่นฝุ่นครับ กับบรรยากาศดีครับผมมื้อนี้วันอาทิตย์ครับบ่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ภาษาหลักๆของช่องผมก็คือเป็นภาษาอีสานนะครับผม บ่ค่อยได้บอกภาษากลางปานใดครับเดี๋ยวเราสิขี่ไปทุกคันครับเห็นคันใดก็คือสิแล่นขึ้นคันนั้นเลยครับผม โอเคครับนั่นเพิ่นส่งสัญญาณให้กันแล้วครับเรียบร้อยครับ ไปแล้วครับผมตอนนี้ ไปเลยเด้อครับ แล้วผมจะไปขึ้นหกล้อครับ ลูกน้องอีดก่อนนะครับ <laughs> ลูกน้องอีดว่าสั่น ลูกพี่อีด นี่ครับหนักขนาดครับผม เดี๋ยวจะพาไปไปเกตไปดันด้วยครับ หลายเยอะมากครับ โอ้ นะครับจะหลบกันยังไงครับทีนี้ หลังจากทีมช่วงการถ่ายคลิปไปโดนครับ อ้าวครับมาแล้วอ้าวหลบกันเข้าคันเดียนาเออเข้ากลางนาอีกแล้วหนึ่งรอบครับ อ่าเรียบร้อยครับไปไปขึ้นหกล้อครับรอบนี้เราจะพาไปขี่ในบ้านนะครับว่าลงตรงไหนบ้างนะครับ ก็มีกันเยอะแยะครับ นี่ครับ ลบกันเป็นอันที่เรียบร้อยครับ go go เดี๋ยวไปขึ้นน้ำ เขาก่อนครับน้ำลูกพี่อีดก่อนครับ กับมืออาชีพครับหกล้อซิ่งคันนี้สุดยอดนะครับผม มือแมคโครมันก็สุดยอดคือกันครับเพชรดีสวยงามครับในราคายุติธรรมนะครับสามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าจะติดต่อกับ Boom watershort ก็ได้ครับสามารถติดต่อสอบถามได้เหมือนกันนะครับ ว่าแล้ว แห่งบอกให้กันใจเว้ยเพิ่นนี่ ถ้าเขา จกดินแล้วกันครับบัดนี้ หกล้อซิ่งเสียอีดเสียอาร์ตครับ อ้าวครับเรียบร้อยครับ จวดไปเลย เราจะไปขึ้นหกล้อแอร์เย็นๆกันครับผมฮ้อนแดดแล้ว ถ้าเขามีคำสั่งออกมาก่อนครับ ตอนนี้ก็กำลังจกไปเรื่อยๆนะครับผม ไปครับ บุรีรัมย์ แต่อยู่สกลนครครับผม ห่วย เอาสวัสดีครับเสียโอ้ยขึ้นน้ำเนี่ยแอร์เย็นเนาะขั้นนี่ แก้วครับแก้ว อ่ะ ไปทาเบิ้งตอน ลงดินนะครับหอดเฮือน เออหอดเขาในบ้านนะผมจะถ่ายให้เบิ้งอีกรอบครับโอ้สุดยอดครับแอร์เย็นสบายครับ มารอบแรกไปเจอไพ่ครับเสียโอ๊ตอีกแล้วครับ หนังเพิ่นก็ลงคลองให้เลยครับผม ยังนอกบัดนี่ หามเอ้ยมาขี่น้ำมือเดียว เป็นยังหมอ เมื่อกี้น้ำมือเดียวสตาร์ทบ่ติดพี่น้องครับ เคาะหมอแบตเบิ่งนะครับ ไฟมันบ่ค่อยดีครับผม ลูกพี่เฮาเพิ่นกะ ทากันได้ครับ อ้าว เนี่ยติดแล้วครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ไปครับพอในบ้านแล้วครับ โอ้บ่ธรรมดาเนาะเสียเฮาขับเก่งครับ ถือว่ามืออาชีพนะครับ แต่กับประมาทบ่ได้ครับผมไปเจอกันมองลงดินรถไถบ่แล้วครับ มองไถหินนะครับ รอบๆนี่ก็เป็นป่ายางหมดเลยครับผม ป่ายางหมดเลยโอ้นอนไถนอนนาเลี้ยงไก่ครับอันนี้ โอ้ขอทานนะครับ พูดไม่เน้นยังกันแล้วนี่ โอ้กรีดยางครับผม ไปเจอกันมองคุณแล้วครับทางบ้านผมเองครับ
เขาในบ้าน
ถนนระหว่างอำเภอบ้านม่วงไปอำเภอโซ่พิสัยนะครับผม นี่ละบ้าน Boom watershort ครับบ้านน้องลาดครับ ทางนี้ก็เป็นทางเอาดินเท่านะครับอันนี้ก็เป็นอู่ซ่อมรถเพิ่นคือกันครับ มองซ่อมรถไข่เจ้าครับ รถเป็นยังกะมาซ่อมนี้ได้ครับ โฆษณาให้หมดเลยครับ นี่แหละครับผม ช่วงค่ำๆ อากาศตกดินนะครับ หกสิบ เอว หกสิบเนาะ เอาพี่น้อง นี่ฮอดหกสิบ โอ้ ขับช้าๆเลยนี่ครับ หนทางก็อยากได้ใหม่อยู่เด้อครับหนทางนี่ ฝากไปทาง กันแขวงทางหลวงชนบทสกลนครเนี่ยเด้อครับ อันมีแต่ห้อยปลาโพดครับขอใหม่เนี่ยเด้อครับทางนี่ ติดไฟแสงสว่างให้นำครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนพัฒนาศูนย์เล็กๆนี่โรงเรียนใหญ่ครับนี่โรงเรียนผมเรียนครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้านร้านค้าร้านขายครับสามแยกมีหมดครับสุจางสุแนวเนาะอันนี้ก็ต้มเนื้อ โอ้ อันนี้ก็แนวกินคือกันครับร้านอาหารตามสั่งตามซึ่งครับ นะครับ ถนนใหญ่ เขาในบ้านครับผม เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งนะครับเราลงหม้องใดแหน่ครับ อ้วนผู้สาวผู้สาว ผู้สาวสาวเปรี้ยวครับ สาวเปรี้ยวว่าซั่น ว่าเด็กน้อยคือเรียนออกมาจั่งซี้เนาะฮะ นี่ครับ แซงเด้อยายขอแซงไงครับ เฮามากับอ้ายเพิ่นเสี่ยเพิ่นเนาะครับ ถนนเส้นนี้ก็ ไปได้หลายทางอยู่ครับ ใครมีปัญหาหยังก็แวะมาหา ผมได้นะครับเนาะ ผมก็สิพาเลาะไปเบิ่ง นี่ครับหม้องเราสิลงครับผม หม้องใดแหน่ นี่ครับเสี่ยเพิ่น รถมาเนาะ ทางผมก็รถแก่ไม้ยางครับความแล่นมา เอาไปขายบ้านกุดเรือคำหมดแล้วครับ นี่ก็เพิ่นยกเรือนใหม่นะครับ ยกเรือนใหม่ ถ้าเบิ่งเสี่ยเพิ่นก่อนเพิ่นสิถอยจั่งใดครับ อันนี้ก็ที่ทำการกำนันตำบลดงมะทองครับผม นี่หน้างานเราเนาะเราลง ลงหม้องนี้เลยครับ นี่แหละครับ มีนายหน้ามีนายเหนือ เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นครับ จัดการให้เบิ่งครับเพิ่นสิขับแบบใด ระบบดิจิตอลครับ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปเลยเอาเลยหัวหน้าเอาเลย ดูเขา ดำแล้วครับดำแล้วดำแล้ว ไปแล้วครับ อุ้ยรถทัวร์กลับมาพอดี อันนี้นะครับผมไปขี่อันบ่ถึงเรื่องรถทัวร์นะครับตอนนี้ ผมขี่ไปไอไปเท่ากลเนาะผู้สาวขี่ได้หลายครับคันนี้แหละ ลงแล้วครับเรียบร้อยบัดนี้ ไปครับเดินทางตัว มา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  รถสมาอันนั้นครับ นี่ครับหมองดำเขา เสียเพิ่นก็เลี้ยวเบิ่งนำนี่ครับ เป็นจังไดมาจังไดเนาะ ก็ทางเพิ่นก็เสียเพิ่นก็นั่งนั่นครับ นะครับรอรถไปหมดก่อนครับ เฮาจังสิออกได้ครับ รถแม่กูว่านี่คันนี้วะ หกเจ็ดศูนย์เจ็ด สองครับโอ้ เสียเพิ่น โอ้เข้มข้นเนาะเสียอีทเฮา ต้องทักทายกันครับ ไปครับมานี่ โอ้พี่น้องอันนี้ร้านเกมครับผมนี่ตัดผมนำครับ <laughs> เด้ออีทไอออกนอกบ้านจัดสามชาเนี่ยเด้อ นี่ครับระบบ สายจวดครับเสียอีทเฮาครับ ผมก็สินั่งบอกอยู่นี่นะครับถ่ายไปเรื่อยๆครับ นั่นแหละ โอ้ยครับ ไปหมอเขาดินต่อคือเก่า ขี่รถไปเลาะไปและหลายอย่างนะครับ นะครับผมครับ อันนะครับ อ่ะขอเสียงนะครับผมขอเสียงนะครับ ไอ้ไม้เนี่ยนะครับไอ้ไม้เนี่ยนะครับไอ้ไม้ พูดล่ะโอ้ยมีอดควนบาดนี่พี่น้อง บาดบาด เออนี่คือการทักทายกันครับเนี่ย บ่ธรรมดาเนาะครับ นี่คือการทักทายบีบแกทักทายกันเนาะ ปลิกปิกปิกปลิกปิกปิกปลิกปิกปิกปุ่นไหนครับ เออ ของคอยบ่เสียอีทอนะครับ อีกจักรอบก็สิทำการล่าท่าน เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะครับ ผมก็สิได้ไปอันนั้นแล้วครับ ก็สิได้นั่งรถ หาเบิ่งประสบการณ์นำเพิ่นก่อนครับผมกับบ่ทันและมีประสบการณ์ประสบเกินนะครับเนาะ ก็สิเว้าอยู่นี่ ก็เจอกันใน YouTube ครับ ช่อง Boom watershort Official นะครับทางเฮากับหมุนป่าหมุนดงครับพลรถเฮาสายสิ่งสายจอดอยู่แล้วครับคันนี้บูดีเด้อครับ พาแลนพาลุยสามซ่า จัดให้เนาะ ทางผมก็กำลังจกครับผม จกใส่รถสิบล้อครับ ถนนหนทางเขาก็สุดยอดครับผม บุญเอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ เอามาขี่รถเลาะอีกคือเก่าครับมันมีหยังเฮ็ดก็ได้ มื้อใดว่างผมก็ขี่รถเลาะรถแล่ไปสิแล้วในแก้วผมในแก้วผม เพื่อนเนี่ยอู้ เสียอีดดำลงแล้วครับบัดนี้ ยังน่ะคือได้ดำครับ นี่ครับโอ้เช็คสภาพรถครับผม เช็คสภาพรถกันเนาะ เป็นอันไหนมาจากไหนเหรอเดี๋ยวนี้โอ้ นะครับ อ่ะสุดยอดครับ นั่นแหละ ครับผม เป็นค่าเช็คสภาพรถซื่อๆครับ ไปเลยครับเจอกันอีกรอบครับผม มาเลยมาเลย เนี่ยเนี่ยพ่อเฮ้ยเขาเขาอยู่อยู่กันอ้าว มาครับ เอาอีกรอบครับผม เขาจะถอยกันยังไงครับดูเอานะครับ โคขั้นชีพนะครับผม กันสามกันเลยครับทางคุณก็กำลังมานะครับ ทางนี้ก็กำลังความถอยออกนะครับ ครับผม ส่วนบีบแจ พอครับสุดยอดครับพอเขา เป็นจะเอากันขึ้นยังไงครับผมถ้าเบิ่งกันเด้อ โหครับแมคโครมัน พอเฮาพอใหญ่ได้ครับผมคุณน่ะ มีฮอดขี้ดินมีฮอดหยังครับหลายอย่างหลายแนว ทางคุณกับเจ้าของไร่เพิ่นครับเจ้าของไร่เพิ่นก็กำลังย่างมาครับ อ่านะครับผม ไป อ่านะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้กันส่ำนี้นะครับ จบคลิปกันเด้อครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับกับผมด้วยนะครับ Boom watershort Official ครับ ผู้ดำเนินการสร้างสรรค์เกี่ยวกับการถ่ายคลิป นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายระหว่างการรอครับ สิบล้อตอนนี้มารอกันสามคันแล้วนะครับ นี่ครับผมกำลัง จวดนะครับผม เมื่อไก่ข่อยเนาะพ่อใหญ่ นี่ครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็ ยางถ่ายคลิปอย่างเดียวครับ นี่ครับ